สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับร้อยพันล้านทุกคนนะครับ วันนี้มาอีกสไตล์หนึ่งกีฬาเขียวเหลืองมีฟุตบอลจตุรมิตร แต่ดูสภาพแล้วคงไม่ได้ไปแล้วล่ะเพราะวันนี้มาประชุมงานกับน้องๆเขาและอาจจะแบบว่ามีกึ่มๆกันหน่อยด้วยมั้งดูท่าทางแล้วนะโอเค วันนี้จะมาแนะนำทีมงานเพิ่มเติม สวยใสวัยรุ่นวัยคะนองศึกเลยนะครับอ่ะคนแรกมาน้อง
สมายค่ะ
ทำไมครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องน้องสมัยอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบเจ็ดค่ะ
อ่าเป็นคนที่ไหน
เป็นคนชลบุรีค่ะ
อ่าเขาเป็นคนที่ใช่นะครับที่ได้มาอยู่กับเราคนชนนะครับผมเนี่ยแหละ
เป็นคนที่ไหนวะเนี่ย
พอได้คุยแล้วคล่อง อารมณ์ดี ยิ้มเก่ง หัวเราะทั้งวันนะไม่รู้โดนอะไรมา
งงแล้ว
หน้าตาหนูหน้าตาหนูอาหนูอาอาอีกคนนึง
ค่ะชื่อตองค่ะมาจากสวนสยามจ้ากรุงเทพค่ะ
นี่กรุงเทพส่งเข้าประกวดนะครับ นี่ก็อีกคนหนึ่งที่พูดน้อยแล้วต่อยหนักนะครับ
ค่ะ
สองคนนี้จะเดินมาประกบข้างกายเจ้าพ่อพันล้านชุดใหม่ ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับก็สับเปลี่ยนกันไปอยู่ตำแหน่งอื่นบ้างอะไรกันบ้างให้เหมาะสมกับหน้าที่เท่านั้นเองนะครับผม โอเคแต่เดี๋ยวถ้าใครมาหรืออะไรก็จะยินสองคนนี้แหละ สมายกับใบตอง เดี๋ยวได้เจอกันซ่าแน่นอน ฝากติดตามน้องสองคนด้วยนะสวัสดีครับ ไปกินข้าว